สนับสนุนโดยฮอตตาฮอตตาสิ โล่ง ห้ามซื้อคันไหนเด็ดขาดถ้ายังไม่ได้ลองคันนี้ Mazda BT50 Centical นวัตกรรมใหม่ที่แก้ปัญหาปลวกให้กับบ้านอย่างแท้จริง
สนามบินนานาชาติไม่ใช่มีไว้เพียงผู้โดยสารเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามีไว้สำหรับขนส่งสินค้าด้วย และก็มีความสำคัญอย่างยิ่งด้วย เพราะว่าเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจของประเทศอย่างยิ่ง เดิมทีดอนเมืองนั้นเนี่ยรันเวย์เล็กและก็สั้น ฉะนั้นขึ้นลงได้ทีละเที่ยวเท่านั้นเอง สุวรรณภูมิบอกเลยครับว่ารันเวย์นั้นมีมากกว่าหนึ่งและก็ยาวกว่า สามารถเขาบอกเลยครับว่า 1 ชั่วโมงเนี่ยขึ้นลงได้ถึง 76 เที่ยว ซึ่งก็แปลว่านอกจากเครื่องบินโดยสารปกติแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะรองรับเครื่องบินขนส่งสินค้าได้มากเที่ยว เมื่อมากเที่ยวก็แปลว่าสามารถที่จะทำให้ค่าใช้จ่ายในการขนส่งสินค้าถูกลง ก็แน่นอนครับจะมีผลดีต่อเศรษฐกิจ ฉะนั้นสุวรรณภูมิก็จึงจะต้องแข่งขันกับสนามบินอื่นในบริเวณนี้ทางด้านการขนส่งสินค้าด้วย คุณบินรัตน์ไปตรวจสอบมาแล้ว ดูจากสถิติดูจากข้อมูลนี่เราแข่งกับเขาได้ไหมครับ
ตอนนี้นะคะเราจะมีรับรองสินค้าได้นะคะประมาณ 1,200,000 ตันแต่ว่าสุวรรณภูมินะคะก็มีการคาดการณ์ว่าจะสามารถรองรับสินค้าได้เนี่ย3
ครับ
ล้านตันด้วยกัน
อืมฮึ
ของสิงคโปร์เนี่ยอยู่ที่ 2 ล้านตันเศษๆนะคะ สิ่งที่สุวรรณภูมิจะมีขึ้นมาเรียกว่า free zone ค่ะหรือว่าเขตปลอดพิธีการศุลกากร
อืมฮึ
เนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 550,000 ตารางเมตรด้วยกัน จะเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ
เขตปลอดอากรเนี่ยก็หมายความว่า เขากั้นไว้บริเวณหนึ่งนะถือว่าของที่นำเข้ามาเนี่ย ยังไม่เข้ามาในราชอาณาจักร นะก็ยังไม่ต้องเสียภาษี นะสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็คือว่า เราสามารถที่จะนำเข้ามาเนี่ยนะแล้วก็ ทำเที่ยวเป็นทำมูลค่าเพิ่มได้แล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศได้อีกโดยไม่ต้องเสียภาษี
ยกตัวอย่างเช่น ของที่มีปริมาณมากๆเข้ามาเป็นกอง ก็อาจจะนำมาบรรจุ เป็นกล่องเล็กๆ แล้วก็ใส่ตราเข้าไป แล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศ โดยที่ไม่ต้องเสียภาษีเลย เพราะว่าอยู่ในระบบของเขตปลอดอากร จากเดิมเมื่อก่อนเข้ามานี่ถือว่าภาระภาษีเกิดขึ้นแล้ว ต้องเสียภาษีก่อน และคืนภาษีในภายหลัง แต่ว่าระบบใหม่นี่ถือว่าในตราบใดที่ยังอยู่ในเขตปลอดอากร ก็ยังสามารถที่จะทำ กิจกรรมทั้งในเรื่องของการบริการทั้งในเรื่องของการผลิตในนั้นได้ โดยไม่จำเป็นต้องเสียภาษี
นี่คือจุดแข็งที่ถ้าเราทำได้ที่เรียกว่า free zone เนี่ยก็จะทำให้มีหลายประเทศที่จะใช้บริการของสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อการนี้ครับ เขาก็จะมีระบบเขาอ้างว่าทันสมัยมากนะครับสำหรับสุวรรณภูมิซึ่ง จะยินดีอย่างยิ่งถ้าสามารถจะแข่งขันกับใครต่อใครได้ที่บอกว่าจะใช้ระบบ IT เนี่ยคือไม่ใช้กระดาษ paperless สำหรับที่จะทำให้การ บริการด้านขนส่งสินค้านั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ในระบบของ cargo แบบใหม่ของเรานี้ครับเราจะเป็น one stop service แล้วต่อไปนี้นะครับเราจะเป็น paperless นะครับซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยเราจะใช้ระบบเดิมไปก่อน 3 เดือน เพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้คุ้นเคยกับระบบใหม่ของเรานะครับเราจะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเป็น paper ทั้งนั้น เดี๋ยวนี้เราจะใช้ IT หมดนะครับในการใช้ในการคีย์ข้อมูลส่งข้อมูลนะครับโดยผ่านทางศุลกากร ผ่านทางแบงก์ต่างๆเนี่ยทุกอย่างจะเป็น paperless หมด
ในเรื่องของการบินเนี่ยนะ IT เนี่ยสำคัญมาก นะครับ ข้อข่าวมูล information ต่างๆเนี่ยจะต้อง flow และ flow เร็วอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สินค้าเนี่ย เมื่อเครื่องบินพอขึ้นปั๊บนะฮะไอ้ manifest ต่างๆไอ้กำกับเลยเนี่ยมันจะต้องไปรออยู่แล้ว ที่ปลายทางนะครับเมื่อบินไปถึงปั๊บทุกอย่างเคลียร์ได้เลย นะครับผมไปดูที่ฮ่องกงนะนี่ที่ฮ่องกงนะสิงคโปร์ผมมาได้ไป ฮ่องกงนะ DHL เขาบอกนะว่า ภายใน3 นาทีที่เรือบินจอด สินค้าของเขาสามารถลงมาพร้อม ที่หน้ากูดังของ DHL พร้อมที่จะ ดำเนินการทางด้านศุลกากรซึ่งศุลกากรเขามีที่นั่นเรียบร้อยนะมีเอกสารเรียบร้อย แล้วภายในไม่ถึง20 นาทีส่งออกไปยัง ในฮ่องกงเองหรือไปทางไป ประเทศจีนได้เลย
ทางด้านของ cargo นะคะหรือว่าสินค้าจริงๆ ตอนนี้ไทยก็ค่อนข้างจะตามหลังสิงคโปร์อยู่นะคะ เพราะว่าสิงคโปร์เขาใช้ระบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะระบบ free zone แถมของเขาเนี่ย
ครับ
free zone ทั้งประเทศเลยค่ะ ทั้งเกาะนั่นแหละค่ะเป็นเขต free zone แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่สิงคโปร์เนี่ยเขาเป็นจุดเด่นของเขาก็คือว่าการเชื่อมต่อของการขนส่งสินค้าเนี่ยเขาจะมีประสิทธิภาพมาก ไม่ว่าจะเป็นทางเรือ คือสิงคโปร์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในศูนย์กลางเป็นทางเรือเนี่ยนะคะเขาก็เป็นศูนย์กลางอยู่แล้วด้วย
เขาไปเกาะนะครับ ครับ
แล้วก็ทางบกก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเชื่อมทุกๆอย่างเอาไว้นะคะอย่างมีประสิทธิภาพ
ที่สำคัญที่สุดเนี่ย ถ้ามองภาพอันหนึ่งที่ชัดเจนเรื่องของ multimodal เรื่องการขนส่งแบบ Air Sea Sea Air จากเรือมาทางอากาศจากอากาศมาทางเรือนะครับณวันนี้เราต้องยอมรับว่าในการเคลื่อนย้ายสินค้าเราในการเปลี่ยนโหมดตรงนี้เนี่ยเราต้องใช้เวลาเป็นวัน 2 วัน เป็นอย่างต่ำนะครับ แต่ถ้าเราไปที่สิงคโปร์เนี่ยเขาสามารถเคลื่อนย้ายได้เป็นชั่วโมง มันตรงนี้มันต่างกันเยอะมากเพราะเรื่องของสินค้าที่ just in time ที่ต้องการความแน่นอนเนี่ย โอกาสที่จะมา ที่บ้านเราเนี่ยตอนนี้ก็ยังน้อย
ถ้าเปรียบเทียบกับสิงคโปร์แล้วศุลกากร วันนี้อาจจะช้ากว่าเขาสัก 2-3 ก้าว แต่ผมคิดว่าภายในปี 2550 เนี่ยก็ต้องถ่ายรูปกันแล้ว ว่าใครจะเร็วกว่ากัน
เราต้องมีผู้เชี่ยวชาญด้านเกี่ยวกับโลจิสติกส์นะครับทั้งเอกชนทั้งฝ่ายรัฐ และก็ระหว่างประเทศนะครับที่จะมาจัดระบบนี้เพื่อจะแข่งให้ได้เพราะว่าเป้าหมายเราจะต้องชนะทุกประเทศที่เป็นคู่แข่งเราไม่เฉพาะแต่สิงคโปร์ประเทศไหนก็ตามแต่ครับที่เริ่มที่จะมองเห็นว่าศักยภาพของการสร้างสนามบินนานาชาติขึ้นมานั้นมีมหาศาลนี่คือจุดที่ไทยเราจะต้องไม่เพียงแต่สามารถที่จะแข่งขันเท่านั้นแต่ยังจะต้องล้ำหน้าและนี่แหละครับคือหัวใจของการที่จะต้องวางแผนแก้ไขท่านผู้ชมที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับสนามบินสุวรรณภูมิหรือสนามบินอื่นๆท่านเดินทางแล้วมีความคิดเห็นมีข้อเปรียบเทียบมีรายละเอียดบางด้านบางเรื่องที่เราอาจจะไม่ พูดถึงหรือว่าทางการมองข้ามไปเขียนอีเมลมาครับส่งเข้ามาในรายการนี้เราจะได้นำมา เรียบเรียงลำดับ และก็ในรายการนี้ถ้าหากมีประเด็นที่น่าสนใจเราจะนำกลับมาวิเคราะห์วิจารณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เขียนเข้ามาครับเราจะส่งไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้เขารับทราบว่าประชาชนคนไทยทั้งประเทศในทุกสาขาวิชาชีพนั้นพร้อมที่จะช่วยกันทำให้สนามบินสุวรรณภูมินี้เป็นสนามบินของประเทศไทยที่นอกเหนือจากความภูมิใจยังจะเป็น แกนสำคัญในการพัฒนาประเทศด้วยครับไม่ว่าใครจะดูแลสนามบินนี้ณขณะนี้อีก5ปี10ปี20ปี30ปีข้างหน้าคือสมบัติของลูกหลานของไทยฉะนั้นนี่คือสมบัติร่วมของทุกคนนะครับ วันนี้คุณวีดารัตน์กับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ